พูดถึงคำว่า semi abstract มันน่าจะเริ่มมาจากความคิดของเราอะเพราะว่าเราเป็นคนทำงานที่แบบเป็นเรื่องของ following idea หรือมีแนวความคิดก่อน ถ้าคนทั่วไปจะเห็นว่าเออถ้างาน abstract มันก็คือดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เป็นเรื่องอารมณ์เรื่องของการ expression ออกไป แล้วมันคืองาน abstract ที่คนทั่วไปเข้าใจแบบนั้น พอเราทำงานที่มันเป็นเชิงความคิด บางครั้งในแนวความคิดมันก็จะมีความเป็นนามธรรมแล้วก็มันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นแฟกต์ด้วยอย่างเงี้ยทำให้ตอนที่คิดงานก็อยากให้มันแบบมีทั้งสองส่วนที่มัน ไปด้วยกัน แล้วก็สามารถสื่อสารกับคนในบางส่วนอาจจะสัญลักษณ์หรือว่าทีท่าที่ทำให้คนพอเข้าใจสิ่งที่เราคิดได้บ้าง เราใช้ชีวิตหรือเราโตมากับความต่างนะ เพราะว่าเรามีเพื่อนสนิทสองคนเป็นมุสลิมคนหนึ่งเป็นซิกส์คนหนึ่งตั้งแต่เล็กๆ เราก็จะไปเรียนรู้วัฒนธรรมที่มันต่างไปจากเราอะแล้วเราก็จะสนใจเราก็รู้สึกว่า อะไรแบบเนี้ยมันไม่ต้องแยกกันหรอก เพราะว่าเวลาเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราเอาเพื่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์นะ คนก็จะมองว่าแบบ เหมือนเพื่อนเราเป็นตัวประหลาดอะใส่ฮิญาบแล้วก็นั่งนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็ เราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมมันเราก็ คนไทยเหมือนกันเนี่ยแหละ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะแต่ว่าเพื่อนเขามีเชื้อเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นปากีสถาน มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ ไม่อยากอยู่ในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาแตกต่าง สนใจเรื่องเรื่องสงครามเรื่อง แย่งชิงพื้นที่อย่างปาเลสไตน์ในยุคนึงก็เราก็จะแลกเปลี่ยนกันมันก็ทำให้เหมือนในหัวพี่อะมัน มันมีเรื่องราวของเอ่อ สงครามหรือว่าเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้เรารู้สึกอยากจะสื่อถึง ความต่างที่มัน มันถูกครอบครองอะเหมือนแบบพื้นที่หรือสเปซกับเวลาเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วมันจากประสบการณ์ของตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเรื่องของแบบเราเรียนรู้หรือเราทำความเข้าใจกับการที่แบบ เนี่ยอย่างที่เราเห็น ข่าวสังคมข่าวของโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมีสงครามที่นั่นที่นี่ มีการแข่งแย่งกัน ทำไมจะต้องแย่งพื้นที่กันทำไม มันก็เป็นอะไรที่แบบ มีมายาวนานแล้วแต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย ก็มีความสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ไปเจอกระเบื้องเศษกระเบื้องที่โรงเรียนเขาทุบแล้วเราก็ทำให้นึกถึงภาพใน สงครามที่บ้านเขาโดน ระเบิดหรือเขาถูก ทำลายไปแล้วมัน มันกลับคืนมาไม่ได้มัน ถ้าอย่างคนที่อยู่ใน ในค่ายอพยพเขาก็ยังอยู่ในเต็นท์เนาะแล้วเราก็เห็นคนแก่ในปาเลสไตน์แบบนั่งในโซฟาสวยๆ แล้วก็มีตู้สวยๆแล้วก็มีผ้ามีพรมมีการจัด decoration ในเต็นท์เขาทำให้ ภาวะที่เขาโคตรยากลำบากอะทำให้มันเหมือน เขายังมีความสุขแล้วก็เขายังอยู่ได้อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกถึงประเด็นเนี้ยว่า เออถึงแม้บ้านจะ ล่มสลายนะแต่ว่ามันเขาก็ยังมีความหวังแล้วก็อยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องราวแบบว่าประสบการณ์ สมัยก่อนอะในในครอบครัวที่ที่เราเคยอยู่ครอบครัวใหญ่หลังจากแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วเรา เราไม่ชอบ เราไม่ชอบ round table <laughs> เพราะว่าเราต้องกินข้าวกับคนเยอะๆคือเราเป็นลูกคนเดียวอะแล้วเราเคยกินข้าวช้าๆอะ แล้วเราก็ ตรงนี้นะ position ตรงนี้นะ เป็นพ่อนั่งนะตรงนี้แม่นั่งตรงนี้พี่เขยตรงนี้ เราลูกสะใภ้ไงเราก็ ต้องหนีบหนีบนิดนึง <laughs> แล้วเราก็จะไม่กล้ากินเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็เลยบอกเพื่อนฝรั่งว่า เออ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบโต๊ะกลมเลย <laughs> ทั้งทั้งที่มันตามทฤษฎีความเป็นโต๊ะกลมอ่ะมันคือการเท่ากันเนาะแล้วทุกคนมันจะแบบ balance แล้วมันได้มันและเวลาที่กินข้าวมันคือ การแลกเปลี่ยนกันเป็น family time อะไรเงี้ยเราดันมีประสบการณ์ไม่ happy ไง <laughs> แต่ว่า ในในอีกทางหนึ่งมันสวนทางกันอะเราก็เลยว่าเออในประสบการณ์ที่เราเจอหรอกเราเพราะเราไปเราคิดไปเองเราเกรงไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมัน ไอ้ไอ้วงกลมเนี้ยมันดีเราเห็นการเราทุกคนเท่ากันแล้วเราแชร์กันได้อะไรเงี้ย เทคนิคที่ใช้ชุนนะคะมันมาจากตอนที่ตัวเองป่วยตั้งแต่สิบปีที่แล้วเราเคยเอ็กซเรย์สมอง ภาพสมองเราอ่ะมันเราก็รู้สึกว่า เอ้ยมันต้องซ่อมแล้ว <laughs> ร่างกายเรามันต้องซ่อมแซมแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าจากตรงนี้แหละจากความเจ็บป่วยของเราเนี่ยแหละแล้วเราก็แบบ คิดว่าเราต้องซ่อมแซมตัวเองละอะไรเงี้ยเราก็นึกถึง นึกถึงเวลาที่ผ้ามันขาดมันต้องซ่อมอะไรเงี้ยเหมือนเคยเราเคยทำให้ ให้ลูกให้คนรักเราเคยซ่อมผ้าแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความหมายที่ดีที่มัน ทำให้มันดีขึ้นทำให้มัน กลับมา